Now's not the time for a poor man to walk here alone. Have you got a screw loose? Let me see that blood.
สวัสดีคนดูทุกท่านครับ
Bites?
กลับมาต่อกันใน Deadlight ใน part ที่สองนะ ครับ
Any bites?
หลังจากที่ part แรกนี่
It's not mine. Just as a precaution.
แลนดี้ได้ตกลงมาจากท่อว่ามีคนดึงขาลงมานะ
Precaution. Know what happens.
ฮะ
Don't come any closer.
โอเค
It's fine, it's fine.
ตอนนี้ ก็ได้สติแล้วนะฮะ
The rat knows. The rat smells it.
แล้วก็เจอกับตาแก่คนหนึ่ง นะฮะ
Who the hell are you?
Let's go. This place isn't safe.
โอเค ที่นี่มันไม่ปลอดภัย หรอกตามฉันมา
Follow me.
โอเค ตามก็ตามฮะ ไป ตามเขาไปกันเลย ข้างล่างนี้มีหนาม อื้อหือล่วงลงไปนี่ตายอย่างเขียดแน่นอนฮะ นี่อะไรเอ่ย ชึบ
I'm surrounded by shadows, and the rat nicked all my weapons.
โดด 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 เออ อือหือ มีซอมบี้หนึ่งตัวนะฮะ ข้างหน้านี่เป็นกับดักอะ เห็นปุ่มนี่ปะ ไอ้ปุ่มแดงๆเนี่ย ถ้าเกิดเราไปเหยียบรับรองตายแน่นอน เออกระโดดไปดีกว่าฮะ โดด ฮือ ฮือ
Welcome. <clears throat> I'm Harold the Rat, and this is my labyrinth. Don't believe your eyes.
แฮ โร่
Even if you don't know where I am, call me when you need me.
ลุงคนนี้ชื่อแฮโร่นะฮะ โอเค ลุงช่วยส่งผมขึ้นไปข้างบนหน่อยเร็ว
Follow my directions until
อ้าว ลงไปข้างล่างเหรอวะ
you have to earn the right to finish.
ฟึบ ลงมาแล้วยังไงต่อเอ่ย อื้อ หือเป็น
And be careful with my creations. They will kill you if you're not smart.
ปริศนา ให้เรามาเล่นอีกแล้วนะฮะ ดูเหมือนว่าเมื่อซอมบี้ตัวนี้เหยียบนั่นไง ชึบ แล้วไงต่อ จากนั้นเราก็ไปทางข้างหน้า โอ้ ไม่ถึงว่ะ อ๋อ รู้แล้ว นี่นี่นี่ ไปทางนี้ อืม แล้วก็ไปทางขวา โอเค ห้อยตัวลงไปก่อนนะฮะ แล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เฮ้ย <laughs> ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ โอ้ย สีมองเท่งเลยค่ะ ตรงนี้มันมีเนี่ย มีรูอ่ะ ไอเราก็ไม่เห็นนะ อือหือ ไปไปไป อุ้ย แล้วตรงนี้ให้เราทำอะไรเอ่ย กระโดดไปฝั่งตรงข้ามฮะ
<laughs>
โอเค
How the hell do you know my name?
แกรู้ชื่อฉันได้
The rat knows everything.
ยังไงน่ะ
The rat smells everything from down here.
หนูมันรู้ทุกอย่างแหละ
I will unravel the mysteries of this land.
ทั้งกลิ่น ด้วย ชอบอุทานถึงหนูนะ แรดเนี่ย ไม่รู้เราแปลผิดหรือเปล่านะ เอ้ย ตรงนี้ให้เราทำอะไรเอ่ย ดูเหมือนว่าให้เราดึงกล่องมาฮะ แล้วเราก็ต่อตัวขึ้นไปข้างบน แต่ก่อนที่จะต่อตัวนั้น เราขอไปดูทางซ้ายก่อนดีกว่าว่ามีอะไรมั่ง ไม่มีฮะ <laughs> ไม่มีอะไรให้สำรวจเลย ไม่เป็นไร ขึ้นไปข้างบน อึ๊บ โอเค ขึ้นมาข้างบนแล้ว
There's no time for questions. There's no time for answers.
ไม่มีเวลา ทั้งที่จะมาตอบ
About you.
คำถาม กับ
Why aren't you coming with me?
อะไรอย่างงี้หรอกนะ เอ๊ะ อันนี้อะไรเอ่ย
Rats always have their own paths.
ไป มีซอมบี้ ทำไงดีวะ โอเค เรียกได้ไหม ซอมบี้ไม่สนใจแล้วดูเหมือนว่าเราต้องกระโดดไปฝั่งตรงข้าม อื้อหือ ปุ๊บ อืม หืม มีอะไรให้สำรวจเอ่ย First Aid Kit นะฮะ ไม่จำเป็น เพราะว่าเลือดเราเต็ม ไป สไลด์ลงไปข้างล่าง โอ้ย ชิด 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 หืม ตกใจซอมบี้นี่แหละ จี ดี ที ก็พังมาเฉย เฮ้ ไปอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยว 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 ช่วยหน่อยลุง เร็ว เร็วสิลุง โอเค ขอบคุณครับ สไลด์ลงไปข้างล่าง ศพ ไม่มีอะไรนะ อันนี้อะไรเอ่ย เราได้ สลิงช็อตมาฮะ เป็นหนังกระติกฮะ อืม อาวุธพื้นฐาน <laughs> โอเค อันนี้ก็คือให้เรายิง ยิงไงเครื่องหมายนี่ฮะ ที่มันเป็นเครื่องหมาย X เพื่อให้ที่ทางเปิดต่อไปแล้วเรา ก็จะไปได้
Save my life just to kill me? Is this some kind of test?
You're doing very well, my friend.
การบังทดสอบอะไรฉันหรือเปล่าน่ะ
Not everyone gets this far.
ฟิว
It's always difficult to
ยิงยิงยิงได้ไหมวะ เออยิงได้
and stay alive. Even more so these days.
อืม
Wait! I need to find my friends.
เดี๋ยวก่อนนะ
One of them was murdered on the way to the save
ฉันต้องตา มหาเพื่อนของฉันด้วย หนึ่งในพวกนั้นเป็นฆาตกรนะ พวกไหนอะ โอ้ อันนี้ยังไงเอ่ย เดี๋ยวนะ ข้างหน้านี่มันเป็นหนามอะ เอ้ย ไอ้นี่มันเป็นคานนี่หว่า เออ หล่นลงมา มีกล่อง เหมือนว่าจะให้เราผลักกล่องลงไปหรือเปล่านะ แล้วก็ไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะมีอะไรมั่ง โอเค ผลักกล่องไปแล้ว สำรวจกันฮะ ได้อะไร เอ่ย
Walls are full of paintings.
อืม
They look like symbols to navigate through the labyrinth.
เดี๋ยวนะ จึ๊บ อ๊บ ขออีกดอกหนึ่ง เอ้ย โอ้โห เกือบ เออหือ เกือบ อีกทีนึง โอ้โห เกือบฮะ อือหือ ตรงนี้ยังไงเอ่ย โอเค จึ๊บ โอ้ โอ้ my god what happened เขาบอกว่าให้เรากด control ค้างไว้ เอา โอเคครับ เอาใหม่ครับ โอ้ โอเค คราวนี้ไม่พลาดแล้วนะ เอ้ย ไม่พลาดเว้ย เอื้อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว Oh no what the fuck <laughs> โอ้เย่ กว่าจะผ่านฟบเราก็โดดไป ผ่านแล้วค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไปทางนั้น เออ กลับมา ตรงนี้คือ โอ้โห เหมือนเป็นปริศนาอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็นยังไงอะ ดูเหมือนว่าให้เรา ยิงเหรอ โอเค นี้แล้วก็ไต่ไปด้านขวาฮะ อืม ทางนี่แบบซับซ้อนมากอะ มีอะไรให้ เราสำรวจเลย
More of those strange symbols.
มีแต่แบบพวก ทรายแปลกๆนั่นเลย พวกเครื่องหมาย อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ถูก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มา เออ อะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย กับดักก็เยอะด้วยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ โอเค เดี๋ยว เออหู โอเค แล้วตรงนี้ ให้เราทำอะไรเอ่ย เราจะไปข้างหน้านี่ยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ไอ อื้อหือ เกาะบันได ปุ๊บ สไลด์ สไลด์ฮะ สไลด์หนอน สไลด์หนอน <laughs> เออ แล้วตรงนี้คือ อ๋อ ชึบ เอื้อ ฟิวเจอเออ
Right now? No, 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 Mister Wayne. Now is not the time.
ช่วยหน่อยลุง เร็วเร็วลุงลุง ลุงฮะ
Come on!
ลุง ผมอยากไปต่อ นั่นแหละ ดีมากลุง หืม แค่นี้เหรอ แค่นี้ก็ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ไปได้ หือ หือ ปุ๊บ โอเค ตอนนี้เราอยู่ไหนเอ่ย
Good, good. You did it, Mister Wayne.
Are you happy now, you crazy old man?
ดีดีมาก คุณทำ มันได้ มิสเตอร์เวน
It's been a long time. A very long time the rat's been living down here. Even before the epidemic, you could smell what was going to happen. The rats smelled it. Then the rats, they were already fleeing, you know?
อื ม
Come with me. It's safe here.
จริงนะลุง Come with you นะลุง safe จริงนะ โดดได้ไหม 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 ฮึบ อืม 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 สน สน ลุงเขาจะพาเราไปไหนอะโอเค เข้ามาที่ฉาก cutscene นะฮะ
When times change, men must change, Mister Wayne. The rat knew the world would end sooner or later, so I built my hideaway here. The evil cat will never look for a live rat in a rat trap. Make yourself at home, and don't worry about the smell.
ทำตัวตามสบายนะ
Rest now. Take what you need.
อยากได้อะไรก็เอาไป
Why the hell have you brought me here, crazy old man?
เลย
He should have been back by now.
ทำไมคุณพาฉันมาที่นี่เนี่ย ไอ้ แก่
The rat has a son. He can leave. The outside doesn't burn him. He should have been back by now. He should have been back. I know where he is. He likes to go back to what used to be his home, but now it's nothing more than a pile of ash. The rat smells the danger. You could help me. You could look for him, right, Mister Wayne?
I already told you I need to find my friends.
ฉันบอก คุณแล้วนะว่าฉันต้องตา
Help the rat, and the rat can help you, Mister Wayne.
มหาเพื่อน ดูเหมือนว่า
The rat hears many things.
ตาลุง คนนี้นี่เหมือนเขา ว่าเขาอยากจะให้เรา
He can find where your friends are,
ไปหา
maybe even your family.
คนคนหนึ่ง
Find my son before these men do, and you will know what the rat knows.
ซึ่ง มันเกี่ยวกับไอ้ ที่มันหมาย ถึงแรดนี่ปะ
An eye for an eye, right? That's fine. I have a debt to pay you for saving my life.
แล้วก็
Take what you need before you continue.
พระเอกของ เรานี่เราก็ต้องไปช่วย
Are you hungry, Mister Wayne?
ไม่ดิ ไปตามหาไอ้คนคน หนึ่งตาม
Would you like me to prepare you a little rat meat?
ที่ตาแก่คนนี้เขาอยากให้เราไป หา
No thanks. After all this, I don't have much of an appetite.
เนื่องจาก ว่า ตาแก่คนนี้เป็นคนช่วยเราดึงลงมาจากไอ้ข้างบนนี่นะ ตอนที่เราโดนซอมบี้ไล่ล่าเราทางตันเนี่ย โอเค นอกจากจะไปหาเพื่อนแล้วก็หาครอบครัวไม่พอต้องมาช่วยตาลุงนี่ แต่อย่างว่านะ เราเป็นหนี้ชีวิตเขาอะเราก็ต้องช่วยเขา ตอบแทนบุญคุณ ตามนั้นนะฮะ ขออภัยลืมปิดเสียง stream โอเค ตรงนี้อะไรเอ่ย
How long has it been since you looked outside, Mister Wayne, to make order out of chaos?
นี้มันคือเครื่อง หืม
Well, I must tell you, if that's what they do, chaos is winning by a mile.
มีอะไร ให้ยิงไหมอะ เราจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามนี่ได้ไหมอะ เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นเราดูก่อน ว่ามันสามารถไปอะไรยังไงได้มั่ง หรือว่าทางนี้คือสุดทางแล้ว ในห้องนี้ ก็ไม่มีอะไรให้เก็บเลยอ่ะ อ๋อ นี่ไง มีอีกห้องหนึ่ง โอ้โอ้ไม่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 เอาไม่เอาไม่พังอย่างงี้ เออ นั่นแหละ แล้วยังไงต่อเอ่ย ห้องนี้ไม่มีอะไรให้เก็บเลย โอเค เราไปห้องนั้นนะ แล้วเราจะไปยังไง ฮะ ปึ๊บ อื้อหือ เหมือนว่าเราต้องวิ่งมาจากชั้นสองแล้วก็เกาะไอ้แท่นนี้ป่ะ แท่นที่เรายิงไปเลยกะ พ้นไม่เออ อื้อหือ เออ โอเค ก่อนอื่นเราขอสำรวจนี่ก่อน มีกล่องหนึ่งกล่องฮะ เราก็จะเอากล่องนี้ไปกับลิฟต์ โอเค ทีนี้เราก็ต้องไปฝั่งตรงข้าม จากที่เรายืนอยู่ ได้ เออ นี่ไง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ อะไรเอ่ย นี่ แล้วเราก็ผลักกล่องนี่ไปข้างหน้า ได้ไหม นี่ โอ้เย่ พอเรากดนี่ เออ ให้เรานี่ป่ะกดสวิตช์เนี่ย ได้ไหม
If you need my help, you just need to call me, Mister Wayne.
อืม อ๋อ ให้เราเอากล่องนี่ลงไป ฮะ
I will help you stay on the path through my personal hell.
โอเค ยังไงต่อฮะลุง ลุง
Here it is. Take a look at the photograph. It won't be difficult to recognize the son of the rat, but be careful with the other men.
ให้ดูอะไร เอ่ย
The living are just as dangerous as the dead. You need help, Mister Wayne?
ลุง ต้องการให้ช่วยอะไรไหมมิสเตอร์เวน ต้องการอย่างด่วนเลยฮะลุงช่วยพาผมออกไปจากที่นี่อ่ะ โอ้ไม่อยากอยู่แล้ว แล้ว โอเค วับ อื้อหือ
These drawings are different from the previous ones. They describe the bombings that affected the city at the beginning of the epidemic.
ใคร เขาเป็นคนวาดรูปเนี่ย ศิลปะ ศิลปะ แต่ตรงนี้มันมีวาล์วให้หมุนอยู่ พอเราหมุนปุ๊บ ระดับน้ำก็จะลดลงมา โอเค ออกมาแล้ว นี่คือ เห็นอะไรแป๊บๆ ไม่มี ตาเราฝาดฮะ มีซอมบี้หนึ่งตัว พอเรายิงไอ้นี่ปุ๊บ โอเค บันไดก็ร่วงลงมาฮะ อืม นี่ โอเค เราเข้ามาห้องนี้แล้ว เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ กับดักเหรอ โอ้ไม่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 เออโอ้โห อย่างนี้เลยหรือ ต้องวิ่งฮะ วิ่ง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 เออ
Look like they've been designed to protect against the dead and the living.
อืม เกือบไปแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย
When the epidemic spread to Seattle, the people made a stand, tried to fight. Many died,
What is it?
and then returned to consume the few that didn't. Then the military tried to fight back at the shadows. Look around
โอเค
and see how that ended.
ยังไงต่อเอ่ย กระโดดขึ้นไปบนรถบัสนะฮะ ไม่ดิ มันเป็น ไอ้นี่ รถไฟฟ้า เออ ปุ๊บ เราพบ พบอะไรเอ่ย เสียงใครหัวเราะ ไอ ดี card อีกแล้วฮะ ซึ่งเป็นของที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เลยตอนนี้ หรืออาจจะจำเป็นต้องใช้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ยหลงทางจริงจังเนี่ย นี่เราเจอสวิตช์ เออ เยี่ยม ไปด้วยค่ะ โอเค ทางก็แบบนะ ซับซ้อน ซับซ้อน โอเค ขึ้นมาเกือบสุดแล้ว
And what about these soldiers?
ตรงนี้มีอะไรให้เรายิงวะเนี่ย
The new law?
เออ
I told you, when times change, men must change. We all make choices, Mister Wayne.
มันคืออะไรอ่ะ
In chaos, some choose to show the best sides of themselves.
มีบาง อย่างบล็อกไอ้
Others,
ไอ้สวิตช์เนี่ย
the worst. In chaos,
โอเค
some choose to show the best sides of themselves.
ในที่สุดเราก็หาเจอสักที
Others, the worst. You must hurry. I worry for the safety of my son and the ones you care for.
นี่ พอเรายิงไอ้นี่ปุ๊บ แท่นที่มันวิ่งเข้ามานี่มันก็จะมานะฮะ โอเค ไปต่อค่ะ โอ้โห สวิตช์อีกแล้ว วิ่งสิ จบ โอ้ โอ้โห คราวนี้แม่งมีดัก อ๋อ รู้ละ เราต้องก้มหลบนะฮะ โอเค ตื้อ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  โอ้ย ลุ้นระทึกมาก โอเคปึ๊บ อืมเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา <laughs> โอเค หมุนวาล์วฮะ นี่เรามาอยู่ไหนแล้วเนี่ย เยี่ยม ระดับน้ำลดลงแล้ว แล้วเราก็เจอกล่องหนึ่งกล่องครับ เอ๊ยยังไงเอ่ย ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้ กระโดดปกติได้ไหม ไม่ถึงอ่ะ เอาไงดี เดี๋ยวเข็นก่อน เข็นก่อน มีอะไรให้ยิงปะ รู้แล้ว รู้แล้วทำไง เดี๋ยวเราต้องไปเปิดระดับน้ำนี่ก่อนนะ โอเค เข็นสักประมาณนี้ละ อืม โอเค เอา <laughs> ไม่พลาด ไม่พลาด คึบ อื้อหือ advance เหลือเกิน เราเจออะไรเอ่ย
Innocent people who tried to look for a safe place during the Great War against the Shadows. They were crushed to death by a landslide caused by bombing.
นี่มันเป็นศพคนไหมอะเออศพคนวะ ฟ้าบเชื่อ โหกว่าเราจะออกไปจากที่นี่ได้นี่ อีกนานไหมเนี่ย อือหือ advance อีกแล้วอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมท่อมันงอวะ <laughs> โอ้โห ใจแป้วเลยอะ โอเค ขึ้นมาข้างบน โอ้โห ยิงไม่ได้วะนี่นี่ต้องย้อยอย่างงี้ ย้อยอย่างงี้ เออ นั่นแหละ แล้ว ยังไงเอ่ย โอ้ยแอบเอามาเลย <laughs> โอ้แม่งมันมีแบบเวลาจำกัดด้วยนะ หืม เฮ้ยเล็งใหม่ เออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เล็งดีๆเล็งดีๆนั่นแหละ โอเค เรามาอยู่ในรู เราก็ออกมา แล้วก็พบกับ เครื่องเครื่องหนึ่งฮะ ซึ่งเราพบตะลุงแล้วด้วย มีบางอย่าง ติดไม้อยู่ อื้อหือนี่ ติดใช่ไหม ยิงเลย หึ หมุนไม่ได้ มันไม่ทำงานฮะ ดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่มันติดกับเกียร์ โอเค เราจะไปตามสายนี้
Follow this path going up, up to the old subway station.
โอ้โห
When you get to the outside,
นี่
look for the house that grows in Find my son before those young leaves, and I'll help you find the ones you care for.
I can activate the platform now.
โอเค
I can activate the platform now.
When you get to the outside, find my son before those young grows in the tree, and I'll help you find the ones you care for.
โอเค นั่นแหละ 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 อย่าเพิ่ง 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 โอ้โห เกือบแล้วไหมล่ะ แล้วอันนี้ให้เรา นี่ขึ้นไป อืม เข้าไปบน เรานึกว่าจะเข้าไปข้างในรถไฟฟ้านะ แต่ดูเหมือนมันเป็นรถไฟมากกว่า มันรถไฟหรือรถไฟฟ้าวะเนี่ย เออ ช่างมันเถอะ แต่ก่อนอื่นเราขอสำรวจนี่ก่อน เราได้ ไม่เอา ไม่เอา ไม่กัด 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 นั่นแหละ น่ารักที่สุด อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว อืม เอายิง เอา ไม่ตาย <laughs> โอเค แล้ว ยังไงเอ่ย ขึ้นมาลงรถไฟได้ไหม ไม่ได้อะ
Like the rat said, we all make choices. He chose to build a nest down here, the aftermath of the war.
อื ม
Some might call it survival. Others, denial.
มาแล้ว ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว อือหือ โอ้ ชิป ให้แล้ว ทำยังไงดีเอ่ย แม่งมีสองตัวด้วย โอ้โห รู้ละ เราต้องหลอกล่อมันมา นี่ เอา นี่ ยิง ดู ไอชิปไอ อาวุธ damage ทรงพลังมาก เฮ้ย ไม่เอา ไม่ ไม่วิ่ง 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 ไม่เอา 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 มา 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 มาให้หมดเลยฝั่งนั้นด้วย เออ ไอตัวข้างบนนั่นน่ะ มาแล้วนั่นแหละ beautiful น่ารักมาก ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว โอเค ซอมบี้หน้าโง่ อันนี้ก็มีกล่องให้เราดึงมา แล้วเราก็ต่อตัวขึ้นไปข้างบน ข้างบนนี่มันน่าจะเป็นท่อหรือเปล่าเอ่ย เราจะรอดแล้วใช่ไหม เอ๊บ เอา โอเค โดด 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 นั่นแหละ ไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไป อือหือ
House that grows in the tree. Those were the rat's words.
โอเค เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอจบ part สองไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน part สามต่อไปฮะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ